คือฝั่งหนึ่งเมย์ก็จะลงแป้งแบบนี้ไว้เลยนะคะ ส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็คือปล่อยทิ้งไว้แบบนี้เลย แล้วเดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์ค่ะหลังใช้งานมาทั้งวันแล้ว ทั้งสองฝั่งนี้จะมีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหน นี่ต่างกันมาก สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel MAYNESSA นะคะ วันนี้เมย์มาตามคำสัญญาของเมย์นะคะ นั่นก็คือการที่เราจะมารีวิวแยกรองพื้น HALFMOON ค่ะ โดยที่วันนี้เมย์จะทดสอบให้ดูแบบทั้งวันเต็มๆค่ะ ไปดูกันเลยดีกว่าค่ะว่าวันนี้เราจะมีการทดสอบแบบใดบ้างค่ะก่อนอื่นต้องบอกก่อนนะคะสำหรับใครที่ยังไม่เคยดูคลิปก่อนหน้านี้ จริงๆแล้วเมย์รีวิวผลิตภัณฑ์ทุกตัวของ HALFMOON ณตอนนี้ที่เขามีขายรีวิวไว้แล้วเรียบร้อย1คลิปนะคะ แต่เมย์สัญญาไว้ในคลิปนั้นค่ะว่าจะมารีวิวแยกเป็นรองพื้นของ HALFMOON เดี่ยวๆนะคะ นั่นคือตัวนี้เลย HALFMOON Foundation Intense Cover ค่ะ สีที่เมย์ซื้อมาคือเบอร์ 02 นะคะ อันนี้เป็นการ repackaging ใหม่ ปรับเปลี่ยน packaging ใหม่ หน้าตารูปแบบหลอดก็จะแตกต่างออกไปจากเมื่อก่อน โดยที่ข้างหลังเขาก็จะมี ingredients ส่วนผสมต่างๆ ในผลิตภัณฑ์เขียนไว้เหมือนเดิม รวมถึงวิธีการใช้งานแล้วก็วันหมดอายุด้วยนะคะ ทางแบรนด์มีการเคลมรองพื้นตัวนี้ไว้ว่าเนื้อสัมผัสของเขาจะบางเบามาก ใช้แล้วเนี่ยไม่หนักหน้า ที่สำคัญสีไม่ drop ระหว่างวัน ใช้ไปแล้วไม่ตกร่องด้วยค่ะ แล้วภายในรองพื้นตัวนี้นะคะ ก็มีส่วนผสมของกันแดดอยู่ด้วยค่ะ สามารถคุมมันกันน้ำกันเหงื่อได้ดี แล้วก็ติดทนค่อนข้างนานมากๆด้วยค่ะ วันนี้นะคะเมย์จะทาสกินแคร์และกันแดดเพิ่มเติมทั้งหน้าตามปกติค่ะ แต่ว่าจะมีหนึ่งฝั่งที่จะใช้แค่รองพื้นเดี่ยวๆ โดยไม่ลงแป้งทับ และอีกฝั่งหนึ่งค่ะ จะลงแป้งทับนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อสัมผัสเฉพาะรองพื้นตัวนี้เดี่ยวๆก่อนค่ะ อย่างที่บอกไปในคลิปก่อนนะคะว่ารองพื้นของเขาเนี่ยถ้าเกิดว่าคว่ำหลอดไว้แบบนี้ปุ๊บเนี่ยเนื้อรองพื้นจะไหลออกมาเลยทันที จะต้องระวังมากๆนะคะ ไม่เช่นนั้นเนี่ยเปิดฝาปุ๊บมันก็จะไหลเลอะเทอะเลยค่ะ นี่คือเนื้อรองพื้นของเขานะคะ ค่อนข้างลื่นเกลี่ยง่ายนะคะ ไม่ได้เหลวมากจนเกินไปมีความเป็นครีมอยู่ โดยส่วนตัวนะคะ พอลองเกลี่ยไปแล้วเนี่ยจริง ๆ แล้วสามารถใช้นิ้วมือเกลี่ยได้เลยนะคะ โดยที่ไม่ต้องใช้ฟองน้ำก็ได้ค่ะก่อนที่เราจะเริ่มทดสอบระหว่างวันนะคะ แบบทั้งวันเมย์ขอลองใช้รองพื้น HALFMOON ตัวนี้เดี่ยวๆ โดยที่ไม่ลงสกินแคร์แล้วก็ไม่ลงแป้งก่อนนะคะ เพื่อทดสอบว่ารองพื้น HALFMOON ตัวนี้ถ้าใช้เดี่ยวๆ เขาจะมีความฉ่ำวาวอย่างที่เขาเคลมไว้หรือเปล่า ซึ่งเป็นคำถามที่หลายๆ คนถามมานะคะ เดี๋ยวเรามาลองใช้กันเลยเนาะ อันนี้เมย์ล้างหน้ามาสักพักแล้วนะคะ วิธีการลงเมย์ก็จะใช้ฟองน้ำเกลี่ยนะคะ ตามคำแนะนำของเขาว่า ถ้าเกิดอยากได้ผิวดูบางๆ สวยๆ ก็คือให้ใช้ฟองน้ำเนาะ โอเคนะคะ เมย์ลงเสร็จแล้วเรียบร้อย หลังใช้เสร็จทันทีนะคะ ตาก็เห็นเลยว่าผิวฉ่ำขึ้นจริงๆนะคะ สามารถสรุปได้เลยค่ะว่ารองพื้น HALFMOON ตัวนี้สามารถใช้เดี่ยวๆแล้วผิวฉ่ำขึ้นได้จริงๆค่ะ โดยที่ไม่จำเป็นจะต้องไปออกแดดนะคะ อยู่แค่แสงตามปกติ ใช้แค่รองพื้น HALFMOON ตัวเดียว โดยไม่ลงแป้งทับ ไม่ใช้สกินแคร์ ผิวก็ฉ่ำได้ด้วยตัวของรองพื้นเองค่ะเดี๋ยวเมย์จะทาสกินแคร์ทุกตัวที่เมย์ใช้ในวันนี้ให้ทุกคนได้ดูกันเหมือนเดิมนะคะ เนื่องจากการใช้สกินแคร์ที่ต่างกัน ปริมาณที่ต่างกัน ก็จะมีผลต่อประสิทธิภาพหรือการทดสอบรองพื้นด้วยนะคะ ก็มาดูเลยดีกว่าค่ะว่าเมย์ใช้อะไรบ้างค่ะ สกินแคร์อย่างแรกที่เมย์จะใช้นะคะ ก็คือน้ำตบเห็ดตัวนี้ค่ะ ใช้กับสำลีนะคะ ต่อไปนะคะก็จะใช้เป็น Lancôme Genifique ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะใช้เป็น Aesop Parsley Seed ค่ะ ต่อไปนะคะก็จะใช้เป็น CA True White ค่ะ ต่อไปนะคะเมย์จะใช้เป็น Clinique ค่ะ ต่อไปนะคะเมย์จะใช้กันแดดเป็น CA True White เหมือนเดิมค่ะ ก่อนที่เราจะไปเริ่มลงรองพื้นนะคะ ให้ดูที่เราป้ายเมื่อสักครู่ก่อนที่หลังมือชัดเจนมากนะคะว่าสี drop มากๆเลยค่ะเดี๋ยวหยอดให้ดูใหม่นะคะ นี่นะคะคือสีที่เพิ่งหยอดใหม่เมื่อสักครู่กับอันนี้คือทาไว้แล้วสักพักต่างกันมาก สี drop ชัดเจนมากๆนะคะ ก็จะเห็นได้ชัดเลยนะคะว่าจริงๆแล้วรองพื้นของ HALFMOON นั้นสี drop ค่ะ เดี๋ยวเราจะมาลองใช้ลงที่หน้าของเมย์เลยนะคะ โดยใช้ฟองน้ำจาก Beauty Blender ในการเกลี่ยค่ะ สีผิวหน้ากับคอของเมย์ต่างกันนะคะ หน้าจะคล้ำกว่าคอแล้วก็ตัว ฉะนั้นแล้วโดยปกติเมย์จำเป็นจะต้องใช้รองพื้นหรือ base ผิวที่ใกล้เคียงกับสีผิวตัวและคอมากที่สุดเท่ากับว่ารองพื้นที่เมย์จะต้องใช้จำเป็นจะต้องขาวกว่าหน้าจริงของเมย์นะคะ เดี๋ยวเรามาลองใช้กัน นี่นะคะเมย์ใช้ไปแล้วครึ่งหน้าเนาะณตอนนี้เห็นได้ชัดว่าสียังออกเหลืองอยู่นะคะ ตัวรองพื้น HALFMOON ตัวสีรองพื้นยังมีความใกล้เคียงกับผิวตัวของเมย์อยู่นะคะ แต่ว่าสีจะไม่ได้แบบพอดี matching เป๊ะนะคะ เนื่องจากตัวเมย์ค่อนข้างเหลืองมากนะคะ เมย์ลงรองพื้นของ HALFMOON เสร็จแล้วทั้งหน้านะคะแต่ว่ายังไม่ได้ลงคอนะคะจะให้เพื่อนๆดูก่อนเนาะว่าสีมัน match กับคอเมย์มากน้อยแค่ไหนแล้วก็เดี๋ยวเราจะรอสักพักหนึ่งด้วยนะคะเพื่อที่จะดูว่าตัวรองพื้นมีความ drop ไปมากน้อยแค่ไหนเพื่อเทียบกับตัวผิวคอของเมย์นะคะระหว่างที่รอค่ะเดี๋ยวเราจะมาซูมผิวให้ดูใกล้ๆนะคะวันนี้ขอใช้กระจกแยกนิดนึงนะคะเนื่องจากเมย์ไม่ได้ใส่คอนแทคเลนส์ก็เลยมองไม่ค่อยเห็นนะคะและนี่ก็คือผิวจากรองพื้น HALFMOON หลังทาเสร็จทันทีนะคะโดยใช้ฟองน้ำในการเกลี่ยเนาะสำหรับการอำพรางรูขุมขนทำได้โอเคนะคะแต่ว่าใต้ตาอย่างที่เห็นก็ยังคล้ำอยู่เนาะเราสามารถบิวเพิ่มได้นะคะโดยการใช้รองพื้นเพิ่มอีกหน่อยนึงเนาะถ้าอยากให้ปกปิดขึ้นก็แนะนำว่าให้ใช้นิ้วมือนะคะในการเกลี่ยเนาะเดี๋ยวเปรียบเทียบให้ดูอันนี้คือฝั่งที่เมย์ลงรองพื้น HALFMOON เพิ่มไปในส่วนใต้ตานะคะก็จะเห็นว่าใต้ตามีความ bright ขึ้นมาอีกนิดนึงเนาะแล้วก็จะดูปกปิดได้ดีกว่าอีกฝั่งหนึ่งเมื่อเราใช้นิ้วมือนะคะอย่างที่เห็นนะคะว่าปกปิดได้ดีพอสมควรนะคะแต่ว่าก็ยังเห็นรอยสิวอยู่นะคะไม่ได้ปกปิดได้กริบ 100% ขนาดนั้นซึ่งมันถ้าปกปิดได้ขนาดนั้นก็เป็นไปได้ยากเนาะมันต้องหนาพอสมควรเลยแต่ว่าอันนี้ก็คือปกปิดได้ประมาณ 60% นะคะสำหรับรองพื้นตัวนี้ก็คือให้งานผิวที่ค่อนข้างสวยอยู่นะคะเฉพาะตัวรองพื้นอย่างเดียวก็คือผิวโอเคสำหรับเมย์ติดเรื่องสีอย่างเดียวที่รู้สึกว่าใช้ไปแล้วหน้ามันไม่ค่อยผ่องอะทุกคนหน้ามันมีความแบบโทนสีของเขามันไม่ได้ทำให้หน้าดูผ่องมันดึงหน้าให้ดูหมองเล็กน้อยด้วยซ้ำนะคะเดี๋ยวเมย์จะลองทาแป้งที่ฝั่งนี้เลยนะคะจะให้ดูว่ามันช่วยระงับการ drop ของสีได้หรือเปล่าค่ะแป้งที่เมย์จะใช้นะคะในวันนี้ก็คือแป้งทรีนะคะอันนี้เป็นแป้งทรีแบบเนื้อ matte นะคะที่ใช้ไปแล้วเนี่ยมีการติดทนนานถึง8ชั่วโมงนะคะอันนี้เมย์เพิ่งแกะออกมาใหม่เลยนะทุกคนคือเมย์เคยใช้สูตรนี้อยู่แล้วแต่ว่ากระปุกเก่ามันหมดเนาะก็คือแกะปุกใหม่เลยเมย์จะใช้พัฟของเขาเลยนะ นี่นะคะเมย์ลงแป้งเสร็จแล้วหนึ่งฝั่งอย่างที่ทุกคนเห็นนะคะว่าแป้งพอใช้ไปแล้วอะค่ะมันทำให้หน้า matte ไปเลยเนื่องจากเป็นแป้งแบบ matte ฉะนั้นแล้วถ้าเกิดใครต้องการความฉ่ำของรองพื้นแนะนำว่าให้ใช้รองพื้นเดี่ยวๆโดยที่ไม่ได้ลงแป้งทับนะคะการลงแป้งทับทำให้หยุดสี drop ไปได้เล็กน้อยนะคะแต่สีก็ยังมีความ drop อยู่ไม่ได้ถึงขั้นแบบทาแป้งไปแล้วสีเหมือนเดิมเหมือนตอนแรกเพิ่งลงรองพื้นใหม่ๆเลยก็มีความ drop ลงไปเล็กน้อยเนาะส่วนฝั่งนี้นะคะที่เราไม่ได้ลงแป้งเราจะอยู่หน้าแบบนี้ทั้งวันเลยคือฝั่งหนึ่งเมย์ก็จะลงแป้งแบบนี้ไว้เลยนะคะส่วนอีกฝั่งหนึ่งก็คือปล่อยทิ้งไว้แบบนี้เลยแล้วเดี๋ยวเรามาดูผลลัพธ์ค่ะหลังใช้งานมาทั้งวันแล้วทั้งสองฝั่งนี้จะมีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนแล้วก็วันนี้เมย์ขออนุญาตใส่แว่นตรงจมูกก็คือจะเป็นรอยแน่นอนอันนี้บอกไว้ก่อนอย่างหนึ่งเลยค่ะเพราะว่าเมย์อยู่บ้านไม่ได้ไปไหนนะคะเดี๋ยวจะให้ดูอากาศณตอนนี้นะคะว่ากี่องศา ตอนนี้นะคะ 35 องศา แต่ถ้าเลื่อนมาข้างล่างก็คือ feels like 43 องศานะคะ ซึ่งวันนี้มีความร้อนแบบร้อนอบอ้าวมากๆ บวกกับที่อยู่ของเมย์ค่ะ เมย์อยู่คอนโดชั้นสูงที่สุด โดยที่คอนโดของเมย์เนี่ย ข้างบนของห้องเมย์ค่ะ ก็เป็นด่านฟ้าเลย ซึ่งไม่ได้มีชั้นอื่นกรองทำให้ความร้อนมันน้อยลงใดๆทั้งสิ้น ก็คือรับความร้อนแบบเต็มๆ และตอนนี้เมย์ไม่ได้เปิดแอร์ค่ะ ถ้ามองกันดีๆ สังเกตดีๆ เมย์เหงื่อออกตลอดเลยนะคะ ตอนที่กำลังถ่ายอยู่นี้ โอเคค่ะ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกครั้งตอนสรุปเลยแล้วกันนะคะ ตอนนี้นะคะก็ทดสอบรองพื้น HALFMOON มาทั้งหมด 6 ชั่วโมงแล้วเรียบร้อยนะคะ ตอนนี้เป็นเวลา 1 ทุ่ม 30 นาทีนะคะเท่ากับว่าเมย์ทดสอบมาทั้งหมด 6 ชั่วโมงแล้วค่ะ ขออภัยที่วันนี้ไม่ได้ถ่ายระหว่างวันให้ดูนะคะ เนื่องจากลืมจริงๆค่ะว่าควรจะต้องถ่ายระหว่างวันด้วย แต่ถ้าเกิดใครตาม story IG ของเมย์นะคะ ก็จะทราบเนาะเพราะว่าเมย์ได้ลง story ระหว่างวันไปด้วย ก็คือเมย์เนี่ยมีการทดสอบแบบไม่เปิดแอร์นะคะ ตั้งแต่ตอนลงรองพื้นเลย จนไปประมาณ 3 ชั่วโมงนะคะ แล้วหลังจากนั้นนะคะเมย์ก็เปิดแอร์จนถึงตอนนี้เลย เท่ากับว่าใน 6 ชั่วโมงค่ะมี 3 ชั่วโมงแรกที่เมย์ไม่ได้เปิดแอร์และ 3 ชั่วโมงหลังที่เปิดแอร์ค่ะ ผลลัพธ์เป็นประมาณนี้เลย เดี๋ยวจะถอดแว่นแล้วก็เริ่มให้เพื่อนๆดูผิวแบบใกล้ๆก่อนที่เราจะมาเริ่มสรุปความรู้สึกทั้งหมดจากการใช้งานจริงวันนี้ค่ะ ทวนกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ ฝั่งนี้คือการใช้รองพื้น HALFMOON เดี่ยวๆค่ะ ส่วนฝั่งนี้มีการใช้แป้งของ Tree ร่วมด้วย ซึ่งเป็นแป้งคุมความมันนะคะ หน้าก็จะแตกต่างกันชัดเจน มองได้จากตาเปล่าเลยค่ะ เดี๋ยวเรามาเริ่มดูทีละฝั่งเลยนะคะ นี่คือผิวที่ลง HALFMOON โดยไม่ทาแป้งนะคะ ต่อไปนะคะคือฝั่งที่เราเซตแป้งทับเนาะ เดี๋ยวเมย์จะใช้กระดาษซับมันนะคะ ลองซับทีละฝั่งดูเนาะว่ามีความมันออกมามากหรือน้อยแตกต่างกันมากแค่ไหนค่ะ นี่คือกระดาษซับมันของฝั่งที่เราใช้เฉพาะ HALFMOON อย่างเดียวนะคะ จะมีความมันออกมาประมาณนี้เนาะ ต่อไปนะคะ เดี๋ยวมาลองซับอีกฝั่งหนึ่งเนาะ และนี่คือกระดาษซับมันฝั่งที่เราลงแป้งทรีค่ะมีความมันออกมาน้อยมากนะคะเดี๋ยวซูมผิวให้ดูอีกรอบนึงหลังจากที่เราทำการซับมันทั้งสองฝั่งเสร็จแล้วเนี่ยผิวจะมีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนหรือว่ามีการหลุดออกไปมากน้อยแค่ไหนในส่วนของรองพื้นนะคะและหลังจากนั้นเราจะมาสรุปความรู้สึกจากการใช้งานจริงกันค่ะ เดี๋ยวเรามาสรุปรองพื้น HALFMOON ตัวนี้กันเลยนะคะจากการใช้งานจริงของเมย์ในวันนี้ค่ะอย่างแรกนะคะต้องขอบอกก่อนที่เขาเคลมว่าสีรองพื้น HALFMOON จะไม่มีการ drop จากการใช้งานจริงของเมย์ใน2ครั้งที่รีวิวให้ทุกคนได้ดูกันชัดเจนมากค่ะว่าสีมีการ drop ไปประมาณเฉดครึ่งถึง2เฉดค่ะซึ่งถือว่าค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยการที่สี drop ก็อาจจะเป็นปัญหาสำหรับคนที่ผิวตัวผิวคอขาวกว่าหน้าแบบเมย์นะคะอันนี้ก็อาจจะลำบากใจในการใช้นิดนึงจากการใช้งานในวันนี้ค่ะทั้ง2ด้านอย่างที่บอกนะคะเมย์ขอเริ่มจากการพูดถึงฝั่งที่เราไม่ได้ลงแป้งทับไปก่อนตัว HALFMOON ตัวนี้ค่ะสีค่อนข้าง drop ไปเยอะพอสมควรในตอนแรกค่ะแล้วก็มีความไม่เข้ากับผิวอย่างแรงเลยคนที่เมย์อยู่ด้วยนะวันที่ทดสอบค่ะก็เห็นเหมือนกันว่ารู้สึกว่าใช้แล้วหน้าค่อนข้างหมองดูไม่ค่อยสดใสเท่าไหร่ค่ะแต่ในเรื่องของการปกปิดแล้วก็อำพรางรูขุมขนเมย์ว่าเขาทำได้ค่อนข้างดีมากๆเลยค่ะแต่พอใช้รองพื้นตัวนี้ค่ะเวลาผ่านไปประมาณ4ชั่วโมงความมันเริ่มออกมาใช่ไหมคะผิวที่ดูหมองแล้วก็ดูแตกต่างจากคอแล้วก็ตัวมากๆเนี่ยก็เริ่มลดลงแล้วก็ดูเหมือนกับค่อนข้างโอเคมากขึ้นค่ะไม่รู้สึกว่าหน้าหมองมากหน้าคล้ำมากหรือหน้าโดนของเข้าเหมือนช่วงแรกที่ใช้ค่ะอันนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันว่ามันจะเรียกว่าดีได้ไหมก็แล้วแต่ดุลพินิจของเพื่อนๆเลยค่ะว่าคิดเห็นแบบไหนเนาะในส่วนของการคุมมันค่ะอย่างที่ทุกคนเห็นเลยถ้าเฉพาะรองพื้น HALFMOON อย่างเดียวค่ะก็จะมีความมันออกมาค่อนข้างเยอะถึงแม้ว่าจะมีการอยู่ในห้องแอร์ร่วมด้วยแล้วก็เจอสภาพอากาศปกติจะมีความมันออกมาเยอะพอประมาณเลยค่ะเนื่องจากรองพื้นตัวนี้ค่อนข้างมีความวาวในตัวของตัวเองอยู่แล้วด้วยพอเริ่มมีความมันออกมาค่ะหน้ามันก็เลยจะค่อนข้างวาวแบบชัดมากๆว่าวาวค่ะแล้วก็จากการใช้งานของเมย์ค่ะ activity ในชีวิตวันนี้ซึ่งจริงๆแล้วแทบจะไม่มีอะไรเลยนอกจากการนั่งกินแล้วก็นั่งดูทีวีแค่นั้นเลยอาจจะมีบางช่วงที่มือไปโดนหน้าบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยทำให้ รองพื้นหลุดไปบางจุด เช่นจมูกนะคะ ตรงนี้เพราะว่าเมย์ดึงจมูกแบบนี้ซูดจมูกแบบน้ำมูกอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็มีตรงนี้หลุดไปนะคะ แล้วก็มีช่วงตรงนี้ที่หลุดออกไปนะคะ ในส่วนของการใช้งานค่ะ เขาให้ความรู้สึก feeling ที่บางเบามากจริงๆ ค่อนข้างโอเคเลยสำหรับคนที่ไม่ชอบอะไรที่มันหนักๆหน้านะคะ แต่ว่าถ้าเกิดใช้เดี่ยวๆ เพื่อให้หน้ายังฉ่ำแล้วก็ดูวาวดูแบบ glow อยู่เนี่ย คนที่ขี้รำคาญหน่อยไม่ชอบอะไรเหนอะหนะก็อาจจะแบบไม่ค่อยชอบเท่าไหร่ เพราะว่าพอเราไม่ลงแป้งอะค่ะเขายังมีความฉ่ำวาวอยู่ใช่ไหมคะ มันก็เลยจะมีความหนึบที่หน้านิดหน่อยค่ะ มาในส่วนของฝั่งที่เราใช้แป้งเซตกันบ้างนะคะ อย่างที่บอกว่าแป้งที่เมย์เลือกใช้ในวันนี้เป็นแป้งทรีที่ค่อนข้างคุมมันได้ดีแบบมากๆ จากการใช้งานอันนี้เป็นตลับที่ 2 ของเมย์เมย์รู้ประสิทธิภาพในตัวของแป้งที่ใช้ในวันนี้ค่ะ พอหยิบมาใช้กับรองพื้น HALFMOON อย่างแรกขอพูดเรื่องสี การใช้แป้งลงทับรองพื้นไปเลยทำให้สีของรองพื้น HALFMOON drop น้อยลงค่ะ มันคล้ำแบบไปนิดหน่อย มันไม่ได้แบบคล้ำมากเท่ากับฝั่งที่เราไม่ได้เซตแป้งอะค่ะ แล้วก็หน้าดูผ่องกว่า หน้ามันก็เลยดูสดใสกว่าอีกฝั่งหนึ่งนะคะ ในส่วนอื่นๆค่ะ ก็อย่างที่ทุกคนเห็นเลยอำพรางรูขุมขนได้ดีปกปิดได้โอเคอยู่เหมือนเดิมนะคะ ไม่แตกต่างจากฝั่งที่เราทารองพื้นเดี่ยวๆ แต่สิ่งที่แตกต่างชัดเจนก็คือหน้าพอเราใช้แป้งมันก็จะ matte ความวาวมันก็จะหายไปแน่นอนค่ะ มันเริ่มกลับมามีความวาวตอนที่หน้าเริ่มประมาณชั่วโมงที่4อะค่ะ หน้าฝั่งที่เราลงแป้งมันถึงเริ่มมีความมันขึ้นมาบ้างแบบน้อยมากๆ พอชั่วโมงที่ 5 มันถึงเริ่มมีความเงาเงาบ้าง วาวขึ้นบ้างเวลาโดนแสงค่ะ แต่ก็ไม่ถือว่ามันมากขนาดที่จะใช้ชีวิตต่อไม่ได้ หรือขนาดจะต้องหยิบกระดาษซับมันมาซับนะคะ โดยสรุปรวมนะคะสำหรับเมย์รู้สึกว่ารองพื้น HALFMOON ก็คือผ่านรอดเหมือนเดิมค่ะ แต่ก็ยังยืนยันคำเดิมค่ะว่าไม่ค่อยถูกใจกับเรื่องสีของเขาเท่าไหร่ เนื่องจากเฉดสีของรองพื้นตัวนี้ค่ะเขามีแค่ 2 เบอร์ แถมใช้ไปแล้วมีการ drop ไปค่อนข้างเยอะพอสมควร ถ้าเกิดไม่ได้ใช้แป้ง อันนี้ก็แนะนำว่าถ้าเกิดเพื่อนๆซื้อมาใช้แล้วไม่ได้หมายเรื่องว่ามันฉ่ำวาวไหมเมย์ก็แนะนำว่าให้ลงแป้งฝุ่นที่สามารถควบคุมความมันได้ดี ทับไปด้วย แต่ทำให้ประสิทธิภาพนี้ได้ผลลัพธ์ที่ดีกว่า สีก็จะ drop น้อยลงด้วย แถมตัวรองพื้นก็จะติดทนนานมากขึ้นด้วยค่ะสำหรับการทดสอบในวันนี้ก็คือผลลัพธ์จากการใช้งานจริงของเมย์ไม่ได้หมายความว่าเพื่อนๆใช้แล้วจะได้ผลลัพธ์ที่เหมือนกับเมย์เสมอไป เพราะว่ามันขึ้นอยู่กับปัจจัยหลาย ๆ ด้านด้วยนะคะ ที่ทำให้ผลลัพธ์ในการใช้งานนั้นแตกต่างกันออกไปค่ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆคนไหนสนใจอยากลองซื้อมาใช้นะคะ HALFMOON ตัวนี้ก็สามารถหาซื้อได้ใน IG นะคะ สามารถสั่งซื้อได้ราคาอยู่ที่หลอดละ 290 บาทขนาด 15 กรัมค่ะ แล้วเพื่อนๆที่เคยใช้รู้สึกยังไงบ้างคะเมย์อ่านคอมเมนต์จริง ๆ นะคะ เอามามีส่วนช่วยในการรีวิวในวันนี้เหมือนกันค่ะ ถ้าเกิดเพื่อนๆชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์คลิปนี้และที่สำคัญอย่าลืมกดปุ่ม subscribe ใน channel MAYNESSA จะได้ไม่พลาดคลิปอื่นจากเมย์สำหรับนี้ขอตัวไปก่อน บ๊ายบายค่ะ